ที่จังหวัดยะลานะคะอบต.ห้วยกระทิงได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งและปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่บริเวณถ้ำบาตูคอหมู่ที่ 4 บ้านครัวลางาตำบลห้วยกระทิงอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมเดินวิ่งและปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายเอกวิทย์จันทวงศ์นายอำเภอกรงปีนังนายอัมรานเห็นสุเด่นนายกอบต.ห้วยกระทิงหัวหน้าส่วนราชการผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นจิตอาสาและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกว่า 300 คนภายในงานมีการกล่าวดูอาขอพรให้เกิดความเป็นสิริมงคลโดยประธานชมรมอิหม่ามตำบลห้วยกระทิงพร้อมทั้งมอบพันไม้ให้กับหน่วยงานราชการผู้นำศาสนาและประชาชนร่วมการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติบริเวณพื้นที่ถ้ำบาตูคอ
สำหรับกิจกรรมเดินวิ่งและปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งทางอบต.ห้วยกระทิงจัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเชิงอนุรักษ์พันธุ์ไม้และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพิ่มพื้นที่สีเขียวและเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การอนุรักษ์พันธุ์ไม้และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รวมถึงในการลดภาวะวิกฤตด้านทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรน้ำ ภาวะโลกร้อน และภัยพิบัติทางธรรมชาติ ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีอาชีพและรายได้ ตลอดจนส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีสุขภาพกายใจที่ดีสมบูรณ์แข็งแรงครับ